สวัสดีครับ
ดีค่ะ
วันนี้ก็พบกับลีฟ Isuzu Mahanakorn นะฮะกับพี่เมย์นะครับอ่าผมอยากถามพี่เมย์หน่อยว่าพี่เมย์เจอลีฟที่ไหน
ค่ะ ก็เจอในไลน์นะคะ
อ่าเจอในออนไลน์ถูกไหมในออนไลน์เนาะ
อ่า ใช่ใช่ค่ะในออนไลน์ค่ะ
วันนี้พี่เมย์จองรถรุ่นเอ่อ X Series
X Series ค่ะ
สี่ประตูเกียร์ออโต้นะ
ค่ะ
ผมถามความจริงเลยรถรอนานไหมพี่เมย์
จ้ะ ก็นานเหมือนกันนะ
นานเนาะแต่ก็
<laughs> นานค่ะ
ไม่ไปไหน
แต่ก็สมกับการรอคอยอ่า
เออก็คือไม่ไปไหนก็ยังรออยู่
ไม่ไปไหนไม่ไปไหนรอน้องลิฟคนเดียวเลย
ใช่นะฮะแล้วก็เอ่อไฟแนนซ์ผ่านง่ายไหมพี่เมย์
ง่ายค่ะไฟแนนซ์น่ารักมากผ่านง่ายง่ายค่ะ
ง่าย ง่ายเนาะ ก็ เซ็นปุ๊บปั๊บผ่านเลย
ใช่ค่ะ
อ่าแต่พี่เมย์นี่ก็ไปดูมาหลายที่แล้ว
ดูมาหลายที่มาก
ก็ บางบางที่ก็ไม่จบบางที่ก็ไม่ผ่านถูกไหมพี่เมย์มาผ่านที่ผมนะพี่เมย์ประกอบอาชีพอะไรครับ
ไม่จบไม่จบไม่ผ่านค่ะ ใช่ อ่าเป็นเซลล์ค่ะ
เป็นเซลล์เนาะ
ใช่ค่ะ
อ่าก็ประมาณนี้นะฮะวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ
ค่ะ